โอเคครับคุณผู้ชมฮะกลับมาพบกับ STARK และก็ LUCKY คุณผู้ชมครับบอกเลยว่าวันนี้แมตช์ สุดท้ายสำหรับจะได้รู้แล้วครับว่าจะเป็น STARK หรือ LUCKY เนาะได้เข้าไปสู่รอบ8ทีมครับผู้ชมครับว่าเอาอยู่ไหมฮะน้องชายวันนี้ โอเคครับน้องชายเหมือนน้องชายผมจะยังไม่มานะแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพี่จัดการเองได้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวขออนุญาตเข้าห้องนะโอเคมาพอดีเลยเนาะ
มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โหโดน
กำลังจะอุ้ยเข้าไม่ได้ครับแป๊บนึงนะ โอเคครับเข้าห้องแล้วทีมงานเดี๋ยวจับกล้องมาเลยครับผมจับกล้องมาเลยครับคนดู เอ้ยทีมงานพูดผิดโอเคครับขอเวลาสัมภาษณ์นิดนึงนะมาครับ สวัสดีครับ STARK สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โก
ครับผมสวัสดีครับวันนี้รู้สึกไงบ้างครับผมสำหรับมาการมาเจอ LUCKY ครับขิงก่อนแข่งนิดนึงครับ
อืม ก็
อืมบัสพูดเลยบัส
ก็รีดเสื้อมาด้วยครับรีดเสื้อมาด้วยเดี๋ยวระวังยับครับ
โอ้โหระวังยับโอ้โหแสดงว่าพร้อมมากนะ STARK ครับยังไงก็
ผมไม่เกี่ยวนะครับ
เป็นกำลังใจเชียร์ให้ครับ STARK ครับวันนี้เจอ LUCKY เดี๋ยวบอก LUCKY นะครับผม
ครับผมครับพี่โกครับ
สวัสดีครับ LUCKY สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
โอ้โหต้องบอกงี้ครับว่าเมื่อกี้ไปถามทางฝั่งของ STARK เขาบอกขิงก่อนแข่งมาเอ้ย LUCKY รีดเสื้อมาหรือเปล่าครับวันนี้
ไม่ได้รีดครับ
โอเคเห็นเขาบอกว่าถ้า LUCKY ไม่รีดระวังยับนะครับอันนี้ STARK บอกมานะครับอันนี้ LUCKY มีอะไรฝากบอก STARK ไหมครับขิงก่อนแข่งครับ
เดี๋ยวรู้เลย
เดี๋ยวรู้เลยเนาะ โอเคยังไงมารับชมศึกเดือดในรอบสุดท้ายระหว่าง STARK และ LUCKY กันดีกว่าผู้ชมครับผม มาฮะ โอ้โห
มาดู line up กันบ้างครับผมผู้ชมครับจากฝั่ง STARK ครับผมเป็นซันครับเจสนะปอนครับผมอเล็ก RCA ครับเฮิร์บวาเลนนะอันนี้แหละอินนวยนะครับผมไบรซ์นะครับโทมัสเซฮานมุสานิกกี้รูนบริงแล้วก็เบบี้กัสครับผมถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วย
โอ้ย นั่นนะสิครับว่าวครับแล้วมาถึงนะครับสมบัติของ LUCKY ครับเป็นบีทครับผมกัสครับเก่า ใช่ไหม
เก๋า
9 9หรือเปล่า 9สตาร์บอยครับใช่ครับโฮปครับผมอิงเอ็กครับกายครับลิวหลิวเลนครับ
9
just kidding ครับผม แล้วก็เป็นเดมหรือเดมใช่ไหม เดม1 เดม1เดม 1เดมโฟกัสใช่ไหมได้เป็นโฟกัสครับเจอรี่ครับผมโอ้โหดูชื่อเลยครับอ่านยังไงครับคุณดูครับ
เด มฮะเดม เจนะเจเน
เจเน รอยเหรอ
เจเนรอย
ยูโรครับป๊อปปี้ครับอ่านผิดขออภัยนะคุณดูครับชอบตั้งเอ็กกันมาไม่ได้อยากจะว่านักแข่งนะคุณผู้ชมครับ
<laughs> อ่านไม่ได้จริงๆนะ
แต่นักพากย์อ่านยังไงครับอ่านว่าอะไรครับตัวนี้ครับ
อ่านยากเลย ไม่รู้ A หรือ U หรือ N หรือตัวอะไรนะ อ้าวไปรับชมกันครับ
นั่นแหละครับมาครับผมรับชมพร้อมกันเลยครับเกมสุดท้ายระหว่างสตาร์คและ LUCKY ครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหต้องบอกว่าฝั่งของสตาร์คนี่ก็มี
โอ้ย
SMD เยอะนะว่าว
ครับผม
เยอะไปหมดเลยครับ SMD นี่บอกว่าไม่รู้นี่มีกี่ gen มีกี่สาขาหรือมีใครยังไงกันบ้างนะว่าวครับ
ครับ
เนาะตรงนี้นี่คือถ้าภาคมามีสเต็ปโหดกาเซียสมีสตาร์ค มีเทียโอ้โห ต้องพูดอย่างนี้เลยครับว่ามีอยู่ทุกที่ MD ครับแฝงตัวอยู่ในทุกรายการในการแข่งขันนะคุณผู้ชมครับโอ้
นายกครับ ใช่ครับมีคนแคส
GGGM ครับมีคนแคร์ครับ
โห ก็เพราะเป็นเด็กที่เก่งถูกไหมว่าวเรื่องจริงไหม
ถูกต้อง
ใช่ครับมีประสบการณ์มีความสามารถก็เลยได้ลงในการแข่งขันเนาะ มาครับคุณผู้ชมฮะแล้วไหลมาแล้วครับ LUCKY กับสตาร์ครับตรงนี้ฮะ คืออะไรครับอันนี้ทีมงาน มีคน cast ครับฝั่งสตาร์ค cast นะคุณผู้ชมครับยังไงก็รอแป๊บหนึ่งครับคนดูครับสักครู่เดียวครับไม่นานเกินรอไม่รอเกินนานเดี๋ยวรับชมความสนุกแน่นอนครับคุณผู้ชมครับไม่นานแน่นอนครับสักครู่เดียวครับ โอเคครับผมว้าวฮะกลับมาแล้วครับตอนนี้ก็เหมือนจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับทางสตาร์ครับก็ให้น้องๆได้เข้ามา rematch reset กันเรียบร้อยครับระหว่าง LUCKY สตาร์ก็สู้มากครับอย่าเพิ่งหลับกันนะครับ 1,600 คนสวัสดีนะครับผมอย่าเพิ่งเถียงกันอย่าเพิ่งนัวด้วยครับคุณผู้ชมเนาะมารอรับชมในเกมดีกว่าครับว้าวว่าไงครับตรงนี้ โอเคครับน้องหว่ามาอยู่เลยพี่จัดการมาแล้วคุณผู้ชมครับมาครับผมระหว่างสตาร์กับ LUCKY ครับตรงนี้ยังไงครับสตาร์ก็ไหลมายึด position ตรงกลางแล้ว LUCKY เหมือนจะยึดตรงกลางเหมือนกันครับต่างคนต่างยึดครับตรงนี้ฮะและนิกกี้สเต็ปโหดครับตรงนี้เหมือนจะยิงเปิดหา position ให้เพื่อนเล่นครับผมนิกกี้ครับมือปืนตรงนี้ยังไง มุซันครับมุสาโอ้โหอ่านชื่อยากมากเลยขออ่านผิดที่ขออภัยจริงเขาดูครับโอ้ยแล้วเหมือนนิกกี้ยิงเปิดได้เยอะจริงนะว้าวครับตรงนี้ว่าไงต่อครับตรงนี้
ครับ อ่ะ ไงครับโอ้โหนิกกี้มือปืนครับนิกกี้สเต็ปโหดครับนี่ฮะโอ้ยนักอดีตนี่นักแข่งมือปืนครับส่วนมือปืนของฝั่ง LK นี่ก็เป็น ทางด้านของ
เนี่ยมองไม่ค่อยชัดเลยยูโรหรือเปล่าครับใช่ไหม
ไอ้ผมขออนุญาต 99
อ๋อ99สตาร์บอยครับ อย่างที่รู้ครับสตาร์บอยก็เป็นนามสกุลของทาง LUCKY เลยนะเปล่าเนาะใช่ไหม
ครับผม
ตรงนี้ครับก็รอรับชมครับผม ยังไงนะจดจดจ้องจ้องยังไม่มีใครเข้ายังไม่มีใครเปิดครับผมมันมีปอนเอ็กเลิฟกับตันด้วยฮะตรงนี้ฮะมาแล้วครับวิ่งเปิดกันมาแล้วเบบี้กายทีเตาสั้นครับแล้ว feed แรกจะเป็นของใครครับผู้ชมฮะแล้วลงมาแล้วครับเป็นสตาร์เปิดมาก่อนครับตรงนี้ฮะแต่ LUCKY trade กันมาเหมือนกันครับตรงนี้เซิร์ฟเวอร์ restart แต่ไม่ได้เกี่ยวกับทางทีมงานตอนนี้แล้วสตาร์ขึ้นนำเป็น6-4แล้ว7-4แล้วสตาร์จะไปได้ต่อไหมนี่8-4แล้วไหลอย่างต่อเนื่องคุณผู้ชมฮะแล้วยังไง LUCKY จะแก้เกมยังไงเอ่ยครับตรงนี้สตาร์บอกเลยว่ามาปิดคมๆมาตรงนี้ฮะ LUCKY ยังไงแล้วปาดขึ้นมาตรงนี้ครับโอ้โหแล้วอิงเอ็กครับตรงนี้พยายามให้ position ไม่อยากให้ชุบได้ง่ายครับแต่ทางฝั่งปอนเอ็กเลิกกับตานิกกี้เต็มหัวเป็นมือปืนแล้วตายไปอย่างนี้ฮะและกลายไปโดนทิกใหม่สวนมาโอ้ย
โอ้โห โดนเขาเต็มๆครับเป็นไม้ครับ
อุ้ยโดนเต็มๆเลยฮะอุ้ย ลั่นจัดเลยครับผมปอนเอ็กครับ
ครับนี่ฮะสตาร์ครับโอ้โหเก็บไปแล้วถึง14 kill ครับธรรมดาที่ไหนอ่ะนี่ฮะเจสก็ไปเหมือนกันครับตีโดซันโอ้โหเรียบร้อยครับเก็บไปอีกหนึ่งครับเบบี้กัส
ครับผม นั่นนะสิฮะ
เก็บวาเลนไปครับ
แล้วหมดไหมฮะตรงนี้ LUCKY เหลือใครครับผมโอ้เรียบร้อยเลยครับผมสำหรับราวแรกครับตกเป็นฝั่งของสตาร์ครับผม
หมด เรียบ
King of Kill ครับเป็นทางโทมัสครับ5-0 5 kill 0 death 0 revive และแองเจิลรีไวเป็นทางฝั่งของยูโรครับผม0 kill 1 death 3 revive แองเจิลรีไวเป็นทางฝั่งของ LUCKY ผู้ชมครับผมต้องที่บอกครับ LUCKY เซตนี้น่าจะเป็น เหมือนผมคุยกับบ๊อบบี้อยู่นะว่าวอันนี้
ยังไง
พี่ก็คุยกับบ๊อบบี้มาบ๊อบบอกว่าเป็นเซตแบบว่าเด็กๆมาแข่งกันมาเล่นกันสนุกๆเฉยๆครับเซตนี้เนาะ ใช่
พอคุ้นชื่ออยู่ครับผมป๊อปปี้ครับเดมอย่างเงี้ยฮะจัสอย่างเงี้ยครับ
ใช่บางคนไม่ได้แบบว่าลงมาแบบเซตเต็มของเขาใช่เขาบอกมาอย่างนี้ครับ อ่ะราวที่2หรือว่า round 2
Two fight สิงห์ดมทองเอาให้ มาครับ
ไงครับผมราวทูครับตรงนี้ฮะใกล้หรือยังครับผมใกล้เริ่มแล้วครับผมมาแล้วครับตรงนี้ฮะ2 นาที 57 วินาทีครับนับถอยหลังครับแล้วดูว่าสตาร์ทจะสามารถขึ้นนำมา 2-0 หรือจะเป็น LUCKY ที่ตีตามมาเป็น 2-1 หรือ 1-1 ครับและมาแล้ว LUCKY บอกว่าตรงนี้มันเป็นจุดยุทธศาสตร์ครับ station B ครับตรงนี้ฮะต้องมารอดูครับว่าจะฝั่งไหนจะบวกถ้าไม่มีใครบวกก็อย่างที่บอกครับว่าดึงไปรวมตรงกลางแล้วก็ fight กันปกติครับเนาะใน 3 นาทีครับผู้ชมครับ
ครับผม จะค่อยๆเดินเท้าหน้าเข้ามาเลยครับผมฝั่ง LK ครับแล้วเข้ามาประชิดนะครับผมไม้เปิดมายังไม่โดนกับใครครับตอนนี้ครับ kill feed ยังไม่ขึ้นยังไงใครจะได้ก่อนการแล้ว first blood เป็นใครครับเป็นโทมัสครับผมสตาร์ทเก็บไป double kill ครับนี่ครับบริก็เก็บอีกหนึ่งเหมือนกันป๊อปปี้ครับผมได้คืนมาครับอเล็ก
ครับ
RCA เก็บทางของ LK ไปอีกหนึ่งคนแล้วยังไงตรงนี้ครับโฟกัสครับผมขึ้นมาก่อนไม้จะตีพังครับเบบี้กัสครับตรงนี้ยังไง
โอ้โห
หมุนมาแบบนี้เต้
ตีเดือดมากครับแล้วนี้ยังไงโอ้โหแล้วโฟกัสครับตัวนี้ฮะ trade kill กลับมาให้ทาง LUCKY เป็น3-5ครับตรงนี้แล้วยังไงครับซันครับโอ้โหมาโดนยัดตรงนี้แล้วเรียบร้อยเป็น5-6ครับต้องบอกว่าจังหวะแอนิเมชันนี่มัน ถ้ามันเยอะนะว่าวเนาะมันเร็วกว่าจะ cancel ได้ครับแล้วเรียบร้อยยาวมาต่อเนื่อง7-7แล้ว LUCKY ก็บอกว่าตอนนี้ก็ยังไม่ยอมเหมือนกันคุณผู้ชมฮะแล้วไงตีเตาสั้นครับผมหรือว่าน้อง3,000นั่นเองครับเป็นยังไงครับตรงนี้โอ้หาวิธีในการเล่นกันไปก่อนครับชิวๆไม่คิดแล้วโฟกัสตอนนี้แล้วขึ้นนำมาอีกครั้งสตาร์ก็10-8ครับแล้วมาเข้าหลังแล้วเหมือนจะไม่รู้ตัวเลยครับผมโอ้ยมาแล้วสตาร์ขึ้นนำเป็นตอนนี้11-9แล้วมาครับพยายาม
โอ้ย
reset กันที่บน เขาเรียกว่าอะไรนะบนหินบนอะไรนะเขาเรียกอันนี้เขาเรียกอุโมงค์เขาเรียกอะไรวะเนี่ยท่อเหรอใช่ไหม
ท่อน้ำโดเรมอน
บนท่อน้ำท่อน้ำโดเรมอนที่อื่นไม่มีหรอต้องโดเรมอนเท่านั้นเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าโดเรมอนกับไจแอนท์ชอบไปเล่นกันตรงที่สนามเด็กเล่น
โอ้โหแล้วนี้ครับโอ้โหอย่างที่เห็นครับว่าถ้าปั๊มเพนมาจังหวะโดนตีอย่างนี้มันสูตรมันมาค้างไว้ครับคุณผู้ชมฮะ
นี่ไง
จะตี drift กันมาก่อนครับแล้วไม้มาลงตรงนี้แล้ว LK แล้ว
โอ้โห
trade มาครับคุณผู้ชมฮะโอ้ยแล้วทิกใหม่พลิกกลับมาตรงนี้ครับโอ้โหเจ 3 000ครับโอ้โห
เฮ้ย ครับเมื่อกี้
โอ้แล้วเกิน17 4แต่ยังสูสีมากครับตอนนี้ฮะสกอร์ไม่ขาดไม่ห่างนะครับผมสตาร์กจะสามารถปิดเกมนี้ได้ไหมและขึ้นนำไปก่อนแล้วตอนนี้ขึ้นตามมาแล้ว LUCKY 15-17 แล้วเอายังไงครับสตาร์กตอนนี้ต้องใจเย็นๆนะค่อยๆเล่นก่อนนะตรงนี้ยังไงครับสตาร์กแล้วตามมา 17-18 แล้วมัน win เดียวเท่านั้นครับตอนนี้ LUCKY ขึ้นมา 19-19 แล้วว้าวแล้ว35วินาทีสุดท้าย LUCKY ขึ้นนำอีกครั้งแล้วสตาร์กอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องดีแล้วครับผู้ชมฮะแล้ว LUCKY ไหลเลยครับตอนนี้อุ้ยไหลต่อเนื่องไปแล้ว 22-19 แล้วครับ20วิสุดท้ายครับเหมือนวงนอกของฝั่งสตาร์กจะเสียไปแล้วครับคุณผู้ชมยังไงครับ fight กลางตอนแรกที่ทำมาตอนนี้ก็ต้องมานั่งไล่สกอร์คืนนะครับ
อืม
23-19 แล้วตอนนี้มันไม่น่าทันแล้วหรือเปล่าครับ15วินาทีสุดท้ายนับถอยหลังครับทางฝั่งขวามือเป็นฝั่งของ LUCKY 26 kill ไปแล้ว20ตอนนี้สตาร์กไล่มาเป็น20ครับตอนนี้ต่อให้ทาง สตาร์กไล่ตีแค่ไหนแล้ว5 4มันไม่ทันแล้วแล้วเป็น
โอ้โห
win นี้ตกเป็นของใครครับมักกะวาว
LUCKY โอ้โห
โอ้โห
ป่ะมาดู kill feed กันดีกว่าครับ King of Kill ครับเป็นเดมวันครับผมนะ
ครับ
kill 5 death 2ครับส่วน Angel of Revive ครับผมชุบหนักที่สุดครับเป็นยูโรครับผม kill 2 death 1และ Revive ไป10นั่นเองครับผู้ชมครับเลยทำให้กลับขึ้นมาตีเสมอเป็น1-1ครับ
นั่นแหละครับว่าวครับตัวนี้ก็มารอรับชมในเกมที่3หรือว่า
ไม่ลง
round 3 round ที่3ครับถ้าแมตช์นี้เป็น LUCKY หรือว่าทางสตาร์กนะครับใครขึ้นนำก่อนก็บอกเลยว่าได้เป็นต่อเนาะวันนี้เหมือนกลับมาเริ่มต้นใหม่ครับอีก2 win ทั้งคู่ครับไม่ว่าจะเป็น LUCKY หรือสตาร์กครับมาคุณผู้ชม รับชมพร้อมกันครับ10วินาทีก่อนเริ่มเกมแข่งขันครับมาฮะ แหมก็ต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมครับว่าพอถึงคู่สุดท้ายมันก็มีเหมือนกันนะเสียงโฮงเสียงหายลมมันจะหมดนะฮะว้าว
หมดแล้วหมดแรงฮะ
โอ้โห แต่เรายังไหวนะไหวไหมเนี่ยน้องชายต้องไหวนะตรงนี้
ครับ ครับ ไม่ไหวได้ไงฮะจากคู่สุดท้ายนี่มันคู่สุดท้ายแล้วครับอ้าวมา
อ่ะ ก็ใส่ให้หมดไปแล้วคู่สุดท้ายครับผมมาฮะ
ยังไง
LUCKY ครับสำหรับกายครับตรงนี้ยึด position มาในโซนหน้า station B ครับในพื้นสีดำตรงนี้ก็มาจุดๆจ้องๆครับ LUCKY เมื่อกี้ก็มาพยายามมายึดก่อนครับแต่ว่าทางฝั่งสตาร์ก็พยายามจะเล่นหลังหินตรงนั้นเหมือนเดิมครับแล้วไงครับ9สตาร์บอยครับ ไล่ยิงไปก่อนครับมองหาจังหวะในการเล่นนะผู้ชมครับงั้นก็ต้องรอดูเนาะว่าจะเป็นยังไงอะไรยังไงครับ เหมือนจะเดินใส่แล้วครับผมทางฝั่งของสตาร์คเลี่ยงที่จะหลบไปข้างหลังของท่อหินแล้วฮะทางฝั่ง LUCKY ก็เลี้ยวม้วนขวามาก่อนครับมาหลังคอนเทนเนอร์ครับเหมือนจะไล่เป็นงูกินหางจับตัวช้าหรือเปล่าครับผม โอ้โห
ก็ยังไม่ รีบร้อนอะไรครับตรงนี้ ดู อันดูเชิงครับ เกมที่ตึงนะแล้วก็เป็นคู่ปิดงานของค่ำคืนนี้ ครับผม ก็พบกันอีกทีในสัปดาห์หน้าเลยนะครับแล้วเปิดไฟมาแล้วครับผมเป็นอิงครับที่เก็บมาก่อนครับแล้วเบบี้กัสเก็บไปตามด้วยเดมครับผมแล้วเบบี้กัสเก็บให้อีกครับแล้วกายกับริวก็มาเหมือนกันครับ
โอ้ย
LK มาเลยครับตอนนี้ทำสกอร์ไปถึง4-0ครับสตาร์ทยังไงโดนอยู่6-0แล้ว7-0มาแล้วครับผมอิงเอาให้ครับ
โอ้โห โอ้โหแล้วงี้ยังไงครับแล้วบูทตามมาอย่างนี้เพื่อนถีบให้ไหมครับตรงนี้ค่อยๆคุยกันฮะถีบแล้วกลายเป็นว่าแล้วถีบได้ไหมตรงนี้เอาแล้วบูทงัดขึ้นมาเหมือนจะ
มา เฮ้ย
cancel มาก่อนครับหรือว่าเกิดแล้วครับว่าตอนนี้เบี่ยงซ้ายมาเรียบร้อยโดนเมตัวหล่นเลยไหมฮะตรงนี้ยังไม่ตายครับผมต้องมารอดูครับว่ากายครับไปเซมาเล็กอาพีเอฮะได้ไปต่อไหมครับไม่ได้ไปต่อ12ตาย2นะครับขอไปครับเป็น12
เรียบร้อย
kill ต่อ13ครับตรงนี้ฮะเฮ้ย14-2ครับวันนี้ LUCKY ขึ้นนำอย่างต่อเนื่องครับสตาร์ครับวันนี้ยังไงไม่ใช่แล้วครับคุณผู้ชมลูนวินเซียครับตรงนี้ก็พยายามมาโดนกายครับมารอถีบรอเมแล้วหูแล้วเล่นกัน
โอ้โห
clean มากนะ LUCKY ฮะเฮ้ย โอ้โหเล่นกันโหดจัดเลยครับตรงนี้ฮะ
เนี่ยครับ
LUCKY ฮะแล้วจบอย่างไวเลยครับคุณผู้ชมฮะโอ้
โอ้เราเรียบร้อยเลย
LUCKY ครับขึ้นนำมาอย่างต่อเนื่องท้ายพายุครับ2-1เกมและ win นี้ใครผู้ชนะครับว่าว
ตกเป็นทางด้านของทีมชัยชนะได้แก่ทีมลัก
ลัก
กี้
กี้
นี่ครับเป็นโฮปครับผมที่เก็บมาทั้งหมด7
โอ้
kill death 6ครับแล้วก็ชุบไป1ครับผมส่วนยูโรครับก็ kill 2ครับผม death 1แต่ชุบไปถึง11เลยนั่นเองครับ
โอ้โหสวยนะครับว่าวครับอย่างนี้สตาร์กบอกเลยนะครับว่าทีมที่แพ้นะครับก็ต้องตกรอบเลยนะผู้ชมครับแล้วความกดดันมันตกไปอยู่ที่ฝั่งสตาร์แล้วครับ
เดือดเดือด
LUCKY เล่นไร้ความกดดันครับพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าสกอร์นำครับได้เปรียบกว่าเล็กน้อยครับว้าวตรงนี้ไม่ไกลไม่ไกลครับสตาร์ก็ยังสามารถพลิกเกมได้ถ้านิ่งพอแต่ถ้า LUCKY นิ่งกว่าก็จะสามารถปิดและจบการแข่งขันในวันนี้ไปเลยครับมองมาน้องชายมะกะว่าวเราซื้อ
ผม มาครับนับถอยหลังครับผมดูครับ
<coughs> ครับ
3 2 1และเริ่มครับ
ครับผม มาเลยครับผมมาน่องมาเป็นพัญญาของพี่ได้ไหม
นั่นเลยครับเดี๋ยวต้องดูครับว่าใครจะพาพี่ไปครับผม
ใครจะพาไปขึ้นรถไฟฮิป
นั่นแหละมายังไง Just Kidding ครับก็ วันนี้เล่นเป็นตัวผู้หญิงครับวันนี้
ครับ
ต้องบอกนะคนนี้นี่รีตัวไวทิกใหม่ได้ทุกมุม
เฮ้ยจริงเหรอว่าวอันนี้
เล่น ปากฉลามมีดคมๆต้องคนนี้เลยครับ
just kidding เลยเนาะอันนี้ใช่ไหม
ต้อง
น้องหมอรู้ไหมว่า just kidding แปลว่าอะไรรู้ไหมครับอันนี้
เหมือนล้อหลอกไหมแบบเล่นๆอย่างนี้ไหม
ใช่ครับผม ว่ามันก็ตลกแบบว่าล้อเล่นอะไรอย่างนี้เนาะ
ไม่ได้เอาจริง just kidding ไปงั้นแหละ
ไม่ได้จริง just kidding just kidding ใช่แกล้ง อันนี้นี่ไม่แน่ใจว่าน่าจะหนุ่มโสดคนนี้น่าจะ มีแฟนแล้วมั้งครับน่าจะเป็นตัว skin แฟนตัวเองหรือเปล่าครับน้อง Just Kidding ใช่ไหมอันนี้
นั่นสิครับ
หรือว่าแต่งเล่นๆเนาะอันนี้ อันนี้กี้สเต็ปโหดครับโอ้โหเปิดตัวเล่นมาเลยครับว่าวนี้ฮะโอ้ยต้องบอกว่าแลกสุดวัดสุดไปแล้วตรงนี้ครับบลิงครับวิ่งมาก่อนครับบลิงนะตรงนี้จะเปิดได้ให้เพื่อนได้ไหมครับสำหรับบลิงครับ
รับหน้าเลย
ยังไงครับผมแล้วทางฝั่งของสตาร์ก็โดนยิงเบรกไว้เยอะเหมือนกันครับว่าว
ครับโอ้โหนี่ก็ล้มเยอะเหมือนกันครับสำหรับของฝั่ง LK ครับตอนนี้มาแล้วครับผมมูดยาวมาเป็นสนับเอ้า
นั่นนะสิฮะโอ้โหแล้วเอ้ย
แล้วไปโดนไม้โฮปครับผมเปิด first blood ไปครับ LK นำขึ้นมาก่อนครับผม 2-0
นั่นนะสิฮะโอ้โห ยังไงครับต้องบอกว่าสตาร์ถ้าแบบนี้โดนนี่โดนยาวแล้วแต่ trade กันมาได้เหมือนเขา2-3ครับเปล่าฮะ
ครับ
และตอนนี้ LUCKY ครับต้องมารอดูว่าไม้ให้ลงแล้ว LUCKY trade มาเป็น4แล้วจะขึ้นนำไหลอย่างต่อเนื่องไหมครับ3แล้ว4 4เท่าเขาบอกฮะตอนนี้หมดเกมที่สูสีแล้วครับผู้ชมแต่ LUCKY ขึ้นนำมาเป็น5จัสคิดดิ้งตรงนี้เหมือนจะต้องถึกไว้ก่อนครับโดนเพื่อนปั๊มยาต้องออกมาปั๊มยาก่อนครับหูเลือดที่เต็มตลอดเวลาหรือเปล่าครับจัสคิดดิ้งฮะแล้วยังไงครับ LUCKY ขึ้นนำไปเป็น7-4 8-4แล้วสตาร์ถ้าเกมนี้ปล่อยไหลมันจะโดนแล้วนะขึ้นมา12แล้วนะสตาร์ยังไงคุณผู้ชมฮะและ
9แล้ว 11
LUCKY ไหลไขอย่างต่อเนื่องตรงนี้ครับ50วินาทีสุดท้ายก่อนจะจบเกมการแข่งขันหรือหมดเวลาครับถ้าสกอร์เป็นอย่างนี้บอกเลยว่า LUCKY เข้ารอบ8แน่นอนนะผู้ชมครับแล้วไปต่อเนื่องเลยครับผมสำหรับทาง
ครับ
LUCKY ครับ13-4แล้วและไงเจอรี่มาไล่ทางโทมัสอยู่วงนอกครับตรงนี้เป็นไม้ก็ถีบถีบถีบไม่ให้ได้เล่นเลยฮะกันไว้อยู่วงนอกครับแล้วพยายามมา LUCKY โอ้โหมาทำอะไรไม่รู้ครับมาเตะทรงเตะศพให้เพื่อนเมย์ครับแล้วบูทเข้าหลังมาต่อโดนยัดอย่างนี้บอกเลยว่ามันรอดยากยากแยกครับรักเธอเป็นคนแรกถ้าให้แรกมันคงยากครับโอ้โห
โอ้โห จะแยกคงยาก
ต้องบอกว่าพูดไปมั่วตัวบวชเหล่งแล้วครับวันนี้ฮะลิ้นมันเริ่มเปี้ยมันไหวอยู่ไหม18 kill แล้วตอนนี้5สตาร์คมีอยู่5แล้ว18 kill LUCKY ตอนนี้แล้วขึ้นนำอย่างต่อเนื่องครับ LUCKY ฮะแล้วไล่ปิดเป็น19แล้ว15วินาทีสุดท้ายถ้ามีอะไรผิดพลาดสตาร์คน่าจะต้องกลับบ้านนะครับว้าวครับและเรียบ
ครับผม
ร้อย ชัยชนะเป็นของใครยังไงบ้างครับว้าว
วันนี้ครับผมตกเป็นทางด้านของทีม ลัก
ลัก
เก
เก้
มาดู kill feed กันบ้างดีกว่าครับผมโอ้โหยังคงเป็นโฮปอยู่นะที่
ครับ
on fire เหลือเกินครับผม kill ไปถึง 17 kill ครับ
ครับผม
death 7 revive 1ครับส่วนยูโรครับ
11 ครับว้าวเมื่อกี้11 kill
ต้องครับส่วนทางด้านของรีไวครับผมก็ยังคงเป็นยูโรอยู่นะที่ฆ่าทั้งหมดไป2ตาย2แต่ว่าชุบไปถึง12เลยนั่นเองครับวันนี้ครับ
โอเคครับผู้ชมครับไงก็สำหรับรอบ
จบแล้ว
Qualify ทีมนะครับผมจะบอกแต่ผู้ชนะเท่านั้นนะครับทีมที่แพ้ไงก็วันนี้พวกเราทั้งสองคนก็แสดงความเสียใจด้วยคุณผู้ชมครับไม่ต้องแบบว่าเสียใจนะคุณผู้ชมครับยังไงก็รอซีซั่นหน้าหรือรอรายการหน้านะคุณผู้ชมครับสำหรับทีมที่ผ่านเข้ารอบวันนี้ในรอบ8นะครับจะเป็นทาง Simple ไลลักครับผมเทียครับสเต็ปโหด MKK ครับผมโนสนโนแคร์พินยาแล้วก็ LUCKY นี่คือรายชื่อ8ทีมสุดท้ายครับว่าว ที่จะทำการแข่งขันในวันที่ 20 น่าจะประมาณนี้นะน่าจะประมาณที่เสาร์ที่ 20 แต่ก็ยังไงก็รอติดตามในเพจ Star Community หรือว่า Discord Star Community หรือว่ารอในให้ทีมงานประกาศอีกทีคุณผู้ชมครับอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะประมาณนี้คร่าวๆไปก่อนครับว่าไงวันนี้ก็ ก่อนไปขายของหน่อยดีกว่าว่าวสักหน่อยนิดนึงครับว่าวขายของหน่อยครับมาครับทีมงาน เดี๋ยวเปิดไว้แคทให้น้องว่าวขายนะครับว่าวว่าไงครับเซตนี้
โอเคครับผมเซต White Cat ครับเป็น special pack นะครับผมแล้วก็จะมีตั้งแต่ มาเซตเริ่มต้นเลยนะอย่าง basic pack ครับผมนะอยู่ที่399 บาทครับนะมีกรรไกรนะก็เป็นมีดนะครับผมแล้วก็เป็นไม้นะครับนะแล้วก็ card pack ครับอยู่ที่599 บาทนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นทางด้านของ Twitter เอยหรือ QFeed เอยนะครับผมแล้วส่วนหน้าของ Super Pack ครับก็อยู่ที่ประมาณ 1,199 บาทนะครับผมครบเซตเลยแถมสนับไปอีกด้วยแล้วยังได้ปืนอีกต่างหากนะแต่ถ้าอยากได้ครบเครื่องมากกว่านั้นแถมแฟชั่นให้ไปอีกนะครับผม
ครับ ครับ
special pack 1,399 บาทบอกเลย
นั่นนะสิฮะ
1,000 กับแบงค์105 ใบมีทอนแน่นอนนะครับผม
ถูกต้องครับผมโอเคครับนี่สำหรับไวแคทคุณผู้ชมครับและมาดูในแฟชั่นประจำเดือนอย่างที่บอกครับว่าแค่ออนไลน์ก็สามารถแลกแฟชั่นได้แล้วคุณผู้ชมครับหรือว่าใครที่อยากจะรีบร้อนเติมหน่อยก็สามารถแลกได้ไม่ว่าจะเป็นเกรด rare epic หรือ common หรือว่าธรรมดาครับสามารถได้หมดแล้วคุณผู้ชมครับสามารถ craft ได้ที่โต๊ะ craft วันนี้เลยครับแล้วก็สุดท้ายแล้วครับก่อนจะจากกันคุณผู้ชมครับฝากไว้อีกนิดนึงสำหรับเซตสตาร์ครีมครับผมเนาะหรือว่า เขาเรียกว่าเป็นแพ็คใหม่ที่รอลงนะครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวทีมงานเปิดให้หน่อยครับรูปสตาร์ครีมหน่อยครับคุณผู้ชม มาครับนี่ครับสำหรับทางสตาร์ครีมคุณผู้ชมครับตอนนี้ยังไม่ได้วางจำหน่ายนะครับแต่ว่าเป็นแพ็คหน้าใครที่รู้สึกว่าเก็บเงินไม่ทันยังไงก็รอซื้อแพ็คหน้าก็ได้หรือว่าใครรู้สึกว่าสวยทั้ง2แพ็คเลยซื้อแพ็คนี้รอซื้อแพ็คหน้าด้วยหรือว่าแพ็คนี้ยังไม่ถูกใจรอซื้อแพ็คหน้าก็ได้เหมือนกันคุณผู้ชมครับโอเคครับผม
ครับ
วันนี้ก็จบไปแล้วครับสำหรับรายการ
ยังไง
All Star Tournament ในรอบ Qualify Team 10 หรือว่ารอบ 16 ทีมคุณผู้ชมครับเราได้ 8 ทีมแล้วอย่างที่ผมบอกครับไปทาง Simple ไลลักครับเทียสเต็ปโหดมังกี้คิงโนสนโนแคร์พินยาแล้วก็ LUCKY ครับที่ได้เข้าสู่รอบต่อไปนะคุณผู้ชมครับยังไงวันนี้พวกเรา2คนนะครับผมมีนามว่าโกเลียสคนดีคนเดิมและน้องชายผม
เตเตอร์มักกะสันต ริบันที่สันทรายครับผม
โอเคครับก็ต้องหมดภาระเอ้ยหมดวาระ
เฮ้ยหมดวาระ
หมดวาระพิธีกร MC หรือว่าโคศกสำหรับรายการ All Star Tournament ไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวให้น้องว่าวกล่าวคำอวยพรก่อนจากลากันที่นี่ครับน้องชายไปครับ
ครับก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยมีโชคมีลาภครับผมคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง